สวัสดีค่ะต้อนรับเข้า
ครับ
ครับ
สู่ Wake Up Thailand นะคะ ประจำปีพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามมกราคม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะเปิดรายการมาอย่างนี้แปลกหน้าแปลกตากันพอสมควรนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
ครับ
เรามีแขกรับเชิญทยอยหมุนเวียนมาอย่างวันจันทร์นะคะ วันพุธนี่ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมาทั้ง
ครับ
ครับ
การเมืองเศรษฐกิจความมั่นคง วันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุข
ครับ
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จะมาประเมินบทบาทกองทัพกับการเมืองไทยนะคะ ก็มองต่อเนื่องจากปี
ครับ
ห้าสี่ ต่อเนื่องไปปี ห้าห้า เลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับแล้วเราก็กำลังจะพูดถึงเรื่องเอ่อกรณีกัมพูชา
ค่ะ
กรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ซึ่งรัฐบาลเพื่อไทยยังไม่ค่อยได้ขยับอะไรนะครับในช่วง
ครับ ครับ
สี่ห้า
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
นะครับ
สำนวนแบบวิชาการที่ใช้กันเพลินๆทุกที่ก็ประมาณพวกว่าอะไรนะ เหลียวหลังแลหน้าอะไรอย่างนี้ไป
อ่า
อืม
เหลียวกันไปเหลียวกันมาอยู่เนี่ย
ครับ ครับก็เป็นจังหวะที่ปีใหม่ครับเราจะได้เห็นภาพรวมๆแล้วโดยเฉพาะอาจารย์เนี่ยเป็นนักวิชาการทางด้านยุทธศาสตร์ด้วย
นะครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นว่าตำแหน่งแห่งที่ของประเทศไทยอยู่ตรงไหน
อืมโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงในปี
ครับ
ห้าสาม กองทัพค่อนข้างบอบช้ำทีเดียวนะคะอาจารย์ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เมษาพฤษภา
ครับ
ห้าสาม พอมาปี ห้าสี่ ก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการเลือกตั้งสามกรกฎาคม
ครับ
เปลี่ยนรัฐบาล กองทัพก็มาทำงานกับรัฐบาลของเพื่อไทย
ครับ
แต่ว่าช่วงปลายปลายปี รัฐบาล เอ่อ ขออภัย กองทัพก็เป็นฮีโร่ในสายตาของคนไทยจำนวนมากจากการช่วยเหลือมหาอุทกภัย
ครับ ครับ
อาจารย์มองบทบาทยังไงคะ
คือผมว่าก่อนที่เราจะดูบทบาททหารเนี่ยมันคงต้องดูภาพการเมืองรวมๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
จะใช้ศัพท์จันพิษว่าอะไรนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวหลังแลหน้าอะไร
หลังแลหน้า
อืม
ไปเรื่อยนะฮะ
ผมจะพูดกลับกันก็คือคงต้อง แลหลังเหลียวหน้า
ค่ะ
ครับ
นะครับถอยหลังกลับไปในปีห้าสี่เนี่ยผมว่าเราเห็นสัญญาณเยอะ จะเป็นสัญญาณ ลบซะมากที่พอจะเห็นแนวโน้มของการเมืองในปีหน้า
อืม
ผมว่าการเมืองในปีหน้า
ปีหน้าหมายถึงปีห้าห้า
ปีห้าห้าอ่ะต้องประทานโทษ
ครับคือปีนี้
อืม
นะครับติดยังเหมือนคนอยู่ปีก่อนอยู่ <laughs> นะครับก็จะเห็นตัวแบบของปัญหาซึ่งผมเชื่อว่าปีห้าห้าเนี่ย ผลพวงจากการเคลื่อนไหวทางการเมืองในปีห้าสี่เนี่ยมันล็อกการเมืองปีห้าห้าพอสมควร
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหากรณีรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมเชื่อว่าในปีปัจจุบันเนี่ยจะมีข้อถกเถียงมากขึ้นกว่าปีห้าสี่พอจะเหมือนกับเป็นสถานการณ์จริงๆแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
มันเริ่มตกผลึก นะครับม หนึ่งหนึ่งสองเคลื่อนไหวมาเห็นกระแสสูงขึ้นหลังจากกรณีของคดีอากง
อืม ค่ะ
นะครับพรบกห ถกกันนิดหนึ่งก่อนน้ำท่วมพอน้ำท่วมเนี่ยพรบกหก็จมน้ำไปก่อนก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
นะครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งคือกรณีเก้าสิบเอ็ดศพ ผมว่าปี ปัจจุบันจะยิ่งแรงขึ้น
อืม
คำว่าแรงขึ้นในความหมายคือกระบวนการต่างๆเนี่ยคงขับเคลื่อนมากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงกรณีความพยายาม ที่จะผลักดันประเทศไทยเข้าสู่ ศาลอาญาระหว่างประเทศ
อืม
นะครับเรื่องของ ไอ ซี ซี เรื่องนิรโทษกรรมก็คงต้องพูด
อืม
ในปีนี้ว่าจะเอายังไง
ค่ะ
นะครับคนแสดงซึ่งถูกจองจำกันอยู่เนี่ย ตกลงจะติดคุกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ไหม
อืม
นะครับ รวมถึงกระบวนการซึ่งเราพูดกันมาหลายปี ปีห้าห้าเนี่ยตุลาการพิวัตรจะมีอะไรไหม
อืม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ คู่ขนานกับตุลาการพิวัตรเนี่ยสิ่งที่ผมพูดมาตลอดคือเสนาภิวัตน์ นะครับบทบาทของทหารในการเมืองเนี่ย จากประเด็นภาพรวมๆเนี่ยเราคงพอเห็นว่า ห้าห้าเนี่ย มันจะมีประเด็นสืบเนื่องจากปีห้าสี่แต่สิ่งที่ผมรู้สึกมากขึ้นก็คือห้าห้าน่าจะร้อนกว่าห้าสี่
อืม
นะครับในความร้อนแรงจากปีห้าสี่เนี่ยเนื่องจากประเด็นหลายประเด็นเนี่ยมันมีอาการที่ตกผลึกอยู่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเรื่องแรกซึ่งผมว่าวันนี้เนี่ยตกผลึกในความหมายคือ ถ้าใช้ภาษาเดิมเนี่ยการเคลื่อนไหวเนี่ยขึ้นสู่กระแสสูงพอสมควรก็คือเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ชอบไม่ชอบเนี่ยวันนี้คงต้องถกจริงๆแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะวันนี้มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยกลายเป็นประเด็นสาธารณะ
อืม
นะครับต่างจากปีห้าสามผมว่าถ้าย้อน
ค่ะ
ปีห้าสามเนี่ยเราเหมือนกับยังไม่ค่อยยกระดับประเด็นนี้เท่าไหร่
อืม แล้วถ้าดูมีนา ห้าสี่ นี้ที่นิติราษฎร์จุดก็ยังไม่ติดเท่าไหร่
ยังไม่ติดยังไม่ติด
แต่ว่ามกราปี ห้าห้า นี่คือนิติราษฎร์จะตั้งคณะกรรมการรณรงค์
เนี่ย ครับ ผมว่าของจริงเนี่ยต้องยอมรับว่า
แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
กรณีนี้ขึ้นสู่กระแสสูงเนี่ยจากปัญหาอากง
อืม
จากการเคลื่อนไหวของอาจารย์ประวินหรืออะไรก็ตามในการยกฝ่ามือ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยมันจะผูกโยงเรื่องทหารกับการเมืองด้วยเพราะผู้นำ
ครับ
อืม
ทหารก็พูดชัด
ค่ะ
ว่าทางปีกทหารคงคงไม่รับ เรื่องการแก้ไขไม่ต้องพูดยกเลิกนะครับ
อืม
ผมพูดในระดับคือการแก้ไขเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าระดับของการแก้ไข ยังไม่เกิดแล้วกระแส จากปีกการเคลื่อนไหวทั้งจากปัญญาชนจากอะไรทั้งหลายเนี่ยมากขึ้นเนี่ยคำถามคือมหนึ่งหนึ่งสองในปีห้าห้าเนี่ยจะนำไปสู่สถานการณ์อะไร
ครับ
นะครับเอาเป็นว่าเราสี่คนก็ไม่ใช่หมอดูเนาะ
ฮะ
ไอ้ฟันธงเนี่ยคงลำบากแต่เห็นตัวแบบแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ปีหน้าโทษนะปีห้าห้าเนี่ย ยังไงมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ไปไหนแล้วจะเป็นประเด็นสาธารณะที่เป็นประเด็นใหญ่ซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆฝ่ายต้องตอบ
อืม
นะครับแต่ณวันนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นคำตอบแต่ อย่างน้อยเราเห็นว่าคนจากปีใหม่หนึ่งหนึ่งสองเข้ามา
ค่ะ
รัฐธรรมนูญ ถกกันมาผมว่าก็เริ่มขึ้น
ก่อนที่จะไปเรื่องรัฐธรรมนูญอาจารย์ การที่ผบ.ทบ.ออกมาบอกว่า เอ่อ คนที่คิดจะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้ไปอยู่ต่างประเทศคำคำนี้ นักวิชาการด้านความมั่นคงฟังแล้วมันมีนัยยะยังไง
ผมคิดว่าทางปีกที่ไม่รับผมเข้าใจว่าไม่ใช่แต่ท่านผบ.ทบ.นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีกที่ไม่รับเนี่ยเขาเขาคงมีคำพูดอะไรหนักกว่านั้นเยอะ
อืม
เป็นแต่เพียงภาพสะท้อนจากผบ.ทบ.เนี่ยผมคิดว่า เป็นตัวแทนของกระแสปีกอนุรักษ์นิยมซึ่ง
ค่ะ
ต้องการคงทุกอย่างโดยไม่ให้แตะต้องอะไรเลย นะครับก็บอกว่าถ้าไม่รับก็ออกไปอยู่นอกบ้านซะอะไรตรงนั้น เพราะฉะนั้นประเด็นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างว่าตกลงห้าห้าเนี่ยจะเอายังไง
ครับ
นะครับ
คืออาจารย์ฮะอย่างนี้ไหมบทบาทของโลกกับไทยในกรณีอย่างนี้เนี่ยจะช่วยเข้ามา
คือ ผมว่าคุณชูวัฒน์ถามประเด็นนี้น่าสนใจคือ
ขนาดไหน
วันนี้ต้องรู้ว่า สังคมไทยเนี่ยไม่ได้อยู่นอกอวกาศ หรืออยู่ในระบบสุญญากาศที่เราไม่เกี่ยวกับใคร อะไรที่ชอบพูดว่าเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะตนเนี่ยผมว่าเลิกคิด
อืม
เพราะวันนี้อย่างไรกระแสโลกก็
ค่ะ
ครอบเราอยู่
อืม
ผมไม่ใช่คำว่าคู่ขนานนะผมว่าของจริงคือเราอยู่ในกระแสโลกอะใครที่เคยเห็นคำแถลงของ
อืม
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในกรณีปราสาทพระวิหารเนี่ยจะเห็นชัดว่า แม้กระทั่งรัฐบาลทหารที่เข้มแข็งที่สุดของการเมืองไทยเนี่ยก็ไม่เคยปฏิเสธกระแสโลก นะครับเพราะฉะนั้นในปัญหารัฐธรรมนูญปัญหาหนึ่งหนึ่งสองหรือพูดง่ายๆคือ การเมืองในกระแสอนุรักษ์นิยมไทยเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เผชิญกับกระแสโลกอยู่พอสมควร เอาละเรายังก้าวไม่ไปถึงจุดที่เหมือนกับในโลกอาหรับหรืออะไรก็ตาม แต่ผมว่ากระแสโลกในปีห้าห้าเนี่ย ผมว่าน่าจะแรงขึ้น
อืม
แรงขึ้นในความหมายคือประเทศไทยจะเป็นจุดสนใจ ของเวทีระหว่างประเทศมากขึ้นในหลายเรื่อง เราจะบอกว่ามหนึ่งหนึ่งสองเป็นเรื่องภายในผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะต้องยอมรับว่า หลายประเทศเนี่ยมองกฎหมาย ด้วยสายตาเดียวกันคือกฎหมายต้องมีหลักสากล จะใช้คำว่านิติรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ไม่มีประชาคมโลกที่ไหนยอมรับกฎหมายที่บอกว่ามีลักษณะเฉพาะลงโทษอย่างไงก็ได้เป็นเรื่องในบ้านของฉันผมว่า กระแสโลกปัจจุบันเนี่ยยิ่งไม่รับใหญ่งั้นแนวโน้มของการแก้ไขมาตรการต่างๆที่ มีลักษณะที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน เป็นกฎหมายที่ลงโทษเกินกว่าเหตุหรือเกินกว่าความจำเป็นผมว่าประเด็นพวกนี้จะถูกหยิบยก
ครับแต่ว่า
รวม
สังคมไทยเนี่ยพยายามจะอธิบายเรื่องนี้ว่าเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของประเทศไทย
คือผมถึงเรียนว่าคือคือคือ
แล้วก็จะบีบให้ประเทศไทยเนี่ยถอยออกมาจากโลกมากขึ้นไหม
คือต้องเลิกคิด คือผมอาจจะยืนอยู่ในมุมซึ่งผมไม่เชื่อว่า เราเนี่ยอยู่ในสุญญากาศหรืออยู่ในอวกาศ
อืม
ถ้าสมมุติประเทศไทยตัดรูปขวานทองไปไว้ในอวกาศเนี่ย ประเด็นที่คุณชูวัฒน์เปิดผมว่าโอเคนะหรือแม้กระทั่งวันนี้ พูดง่ายๆเราเห็นตัวแบบคือสังคมพม่าเนี่ยปิดประเทศมาตั้งแต่รัฐประหารของพลเอกเนวิน แต่ถามว่าวันนี้สังคมพม่าเนี่ย ปิดตัวเองได้สนิทไหม ผมว่าสังคมพม่าปิดตัวเองไม่สนิทมานานแล้วนะ กระแสโลกาภิวัตน์ มันรอดใต้ประตูรอดเข้าทางหน้าต่าง
อืม
สู่สังคมพม่าเนี่ยมากพอสมควร รวมถึงกระแสโลกาภิวัตน์ชุดใหญ่เนี่ยภาพที่เราเห็นสื่อหลายสื่อเนี่ยออกกับทุกวันก่อนสิ้นปีคือภาพของฮิลลารีเนี่ยสวมกอดกับองซานซูจี
ค่ะ
วันนี้พม่าเดินไปคู่ขนานกับกระแสโลกาภิวัตน์แล้วเราจะบอกเราว่าสังคมไทยวันนี้ไม่เอาโลกาภิวัตน์และปฏิเสธโลกภายนอก
อาจารย์ครับทีนี้ถาม หน่อยนึงฮะคือในมุมหนึ่งเราก็ดูถึงปัจจัยภายนอกที่คง
ครับ
เข้ามาบีบกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นะ
ทีนี้อีกทางหนึ่งเนี่ยเอกภาพของกองทัพในวันนี้เนี่ยขนาดไหนครับ เช่นว่าปีนี้ตำแหน่งห้าเสือเนี่ยจะมีมีใครเกษียณไหมหรือว่าเอกภาพในกองทัพวันนี้เนี่ยเข้มแข็ง มากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันก็มีหลายเงื่อนไขทั้งการบริหารหรือว่าการจะกลายเป็นปัจจัยทางการเมืองครับอาจารย์
อืม
คือผมคิดอย่างหนึ่งนะฮะว่าเอาตัดตอนมองก็แล้วกัน แหลหลังกลับไปสู่สักรัฐประหารปี
สี่เก้า
ปีสี่เก้า
ค่ะ
ผมคุณตวงพรเนี่ยเราออกกันบ่อยพอสมควร
ค่ะ
คำตอบอาจารย์พิชญ์เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เรามองด้วยจินตนาการแบบเก่าว่ากองทัพในทางการเมืองเนี่ยต้องเป็นเอกภาพแต่ผมคิดว่าหลังรัฐประหารกันยาสี่เก้าเนี่ยคำตอบนี้จบแล้วไม่มี เป็นแต่เพียงมันไม่มีอาการแตกให้เห็นจริงๆแต่อย่างน้อยอาการบางส่วน
อืม
จะเรียกอะไรครับ เรากล้าใช้หรือยอมรับกันไหมว่ามันเกิดกบฏในกองทัพในกรณีของทหารแตงโม
ครับ
อืม
ถ้าเรายอมรับอาการอย่างนั้นว่าเป็นกบฏ คือถ้าเทียบในเคสของกองทัพแบบต่างประเทศเนี่ยอาการอย่างนั้นต้องถือกบฏนะครับหรือพูดง่ายๆคือสายการบังคับบัญชาภายในกองทัพเนี่ยมันพังแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
มันไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าที่จริงเนี่ยสายการบังคับบัญชาในกองทัพเนี่ยมันพังตั้งแต่รัฐประหารแล้ว พูดง่ายๆคือโครงสร้างกองทัพในแบบเดิมที่เป็นกองทัพจริงๆเนี่ย
ครับ
มันถูกเปลี่ยนเนื่องจากเงื่อนไขทางการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้คำถามอาจารย์พิชญ์เนี่ย
ครับ
มันเป็นโจทย์ที่อยู่อยู่ในสถานการณ์จริงคือผมไม่เชื่อว่ากองทัพมีเอกภาพ คุมได้ไหมคุมได้ระดับหนึ่งต้องยอมรับ
ครับ
นะครับผู้นำทหารปัจจุบันยังคุมกองทัพได้ไหมคุมได้ เราพูดกันถึงบุรพาพยัคฆ์มาตั้งแต่การขึ้นสู่อำนาจโดยเฉพาะยิ่ง หลังรัฐประหารได้ชัดเจนคือการขึ้นสู่อำนาจของท่านผบ.ประยุทธ์
ครับ
นะครับแต่ถามว่าวันนี้กองทัพเป็นบุรพาพยัคฆ์ทั้งหมดไหมผมว่าก็ไม่ใช่
ค่ะ
นะครับมันยังมีทหารที่ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่แตงโมแต่ก็ไม่ใช่บุรพาพยัคฆ์
อืม
พวกเขาก็นั่งดูด้วยความรู้สึกว่ากองทัพเนี่ยเป็นองค์กรของเขาอะ
ค่ะ
แล้ววันนี้คนปีกหนึ่งก็มีอำนาจคนปีกหนึ่งไม่มีอำนาจก็สู้
ค่ะ
แล้วทหารธรรมดาอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ไม่มีเส้นมีสายจะมีโอกาส
ค่ะแล้ว วงเทวัญกับบูรพาพยัคฆ์เขาลงตัวกันยังคะอาจารย์
เออผมว่า มันเป็นประเด็นที่สื่อทำให้มันหวือหวานะถ้าถามผม
อืม ค่ะ
ผมว่าวงเทวันบุรพาพยัคฆ์สุดท้าย ทหารกรุงเทพกับทหารปราจีนหรือทหารชลบุรีเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคุยกันได้
ครับอาจารย์
อืม
สิ่ง
ทีนี้ในยุคหนึ่งเนี่ยเราเคยมีการแบ่งแยกทหารไม่ใช่ไม่ใช่ผ่านก๊วนแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าหรือผ่านกองทัพภาคแต่เป็นการผ่านอุดมการณ์ที่แตกต่างกันเช่นสายเหยี่ยวสายพิราบในวันนี้เนี่ยเรายังสามารถแบ่งคนในกองทัพออกเป็นแบบนี้ได้ไหม
คือผมคิดว่าถ้าเอาพวกที่สนับสนุนรัฐประหารบอกเป็นสายเหี่ยวเนี่ย มันก็คงใช่แต่ทีนี้เวลาเราพูดถึงสายเหี่ยวสายพิราบเนี่ยมันมันมีนัยยะสำหรับยุคที่เรายังสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์
ค่ะ
นะครับพูดง่ายๆคือสายเหี่ยวคือสายปราบสายพิราบคือ
ครับ
อืม
สายที่ยอมประนีประนอมทางการเมือง เพราะฉะนั้นหลังรัฐประหารเนี่ยผมคิดว่าถ้าใช้ศัพท์กองทัพในลาตินอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่สายเหี่ยวกับสายพิราบแต่มันเป็นสายอ่อนกับสายแข็ง
ครับ
สำนวนไทยดูจะไม่ค่อยดีนะครับคือ
อืม ค่ะ
soft line
Hardline กับ Softline
softliner กับ hardliner
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น softliner กับ hardliner เนี่ยกลุ่ม hardliner ในการเมืองในอเมริกาใต้เนี่ยชัดคือกลุ่มพวกนี้ support มีจุดยืนหลักคือหนุนบทบาททหารในการเมืองโดยเฉพาะยิ่งสุดโต่งก็คือยึดอำนาจ
อืม ค่ะ
นะครับพวก softliner หรือทหารปีกที่เป็นถ้าเราเรียกอีกแบบนึงคือปีกปฏิรูปเนี่ยเชื่อว่าบทบาททหารทางการเมืองเนี่ยอันตรายกับตัวสถาบันกองทัพผมใช้คำว่าสถาบันกองทัพ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของ softliner hardliner หรือปีกปฏิรูปกับปีกหัวแข็งเนี่ยเราเห็นจากปรากฏการณ์รัฐประหารปี สี่สิบเก้า แต่พอมาถึงเหตุการณ์การล้อมปราบใหญ่ในปี ห้าสามเนี่ย
อืม
คราวนี้ผมกลับมาที่ศัพท์อาจารย์พิชญ์ละผลจากการล้อมปราบเนี่ยเราเห็นทหารชุดหนึ่งกลายเป็นพวกเหยี่ยวจริงๆนะครับด้วยการออกคำสั่งเช่นการใช้มาตรการพลซุ่มยิงในการแก้ปัญหาทางการเมืองอะไรอย่างเนี้ย
อืม ครับ
ผมว่าวันนี้มันมันเข้ามาระหว่าง hardliner กับสายเหยี่ยวชัดละแล้วระหว่าง softliner กับปีกปฏิรูปซึ่งผมไม่ได้บอกว่าปีกปฏิรูปคือพวกแตงโมนะครับก็ไม่ใช่
ค่ะ
แต่อย่างน้อยมีทหารส่วนหนึ่งในกองทัพที่ยังเชื่อว่าวันนี้หลังจากยุคสงครามคอมมิวนิสต์สิ้นสุดหลังจากความเปลี่ยนแปลงของโลกใหญ่ๆโดยพ้องยิ่งผมคิดว่าทหารส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นภาพใหญ่ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกนะครับว่ามีผลกระทบต่อทหารคือผลของการเปลี่ยนแปลงในตุนิเซียในอียิปต์
ครับ
อืม
นะครับรวมถึงในโลกตะวันออกกลางผมคิดว่าทหารที่อยู่ในกระแสโลกาภิวัตน์แล้วพอจะเอาตัวเองออกสู่โลกภายนอกเนี่ยรู้ว่าทหารไทยตัดสินใจทำอะไรมากขึ้นในทางการเมือง
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้า ห้าห้า มีการชุมนุมแล้วมีการล้อมปราบนะครับผมเชื่อว่าทหารปีกนี้เนี่ยไม่รับแล้วล่ะ
อืม
เพราะมองว่าการล้อมปราบใหญ่ๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่จบเป็นอียิปต์ก็จบเป็นตุนิเซียหรือจบหนักหน่วงก็กลายเป็นลิเบีย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมุมอย่างนี้ผมเชื่อว่าคนส่วนหนึ่งในกองทัพเนี่ยไม่ต่างจากพวกเราคือเห็นกระแสโลกที่เคลื่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เป็นเหมือนกับเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆคือแล้วเมื่อสหรัฐเคลื่อนเข้าไปในพม่านะครับถ้าถอยกลับไปนิดหนึ่งเนี่ยก่อนที่รัฐมนตรีฮิลลารีจะเข้าไปที่เนปิดอร์นั้นนะรัฐมนตรีโอบามาเนี่ยมาออสเตรเลียในช่วงที่เราประสบวิกฤตน้ำท่วมใหญ่นะครับแล้วประกาศตั้งกองทุนประมาณสิบล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยสำหรับช่วยไทยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นกระแสที่สืบเนื่องจากการเยือนออสเตรเลียก็คือฮิลลารีเนี่ยเดินทางเข้าพม่า
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้จะเห็นสิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงอีกแบบหนึ่ง ผมคิดว่าภาพที่ประธานาธิบดีโอบามาพูดที่ออสเตรเลียรวมถึงท่าทีของฮิลลารีที่
ค่ะ
เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพแล้วไปที่เนปิดอร์นั้นนะ ชัดเจนก็คือ สหรัฐในฐานะมหาอำนาจใหญ่เนี่ย ไม่เอาแล้วล่ะกับการเมืองไม่อยากพูดนะครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือไม่เอาการเมืองไทยที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
อืม
นะครับ
อืม
ยิ่งถ้าเขาต้องเข้าพม่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยที่บอกว่าสหรัฐจะมาหนุนรัฐบาลที่กรุงเทพ
อืม
แล้วไปหนุนระบบเสรีนิยมที่พม่า เพราะฉะนั้นวันนี้กระแสนี้เนี่ยมันเข้ามาจริงๆท่าที อี ยู เนี่ยชัด ผมคิดว่าท่าที อี ยู ชัดเจนตลอดคือไม่รับเงื่อนไขการรัฐประหารที่กรุงเทพตั้งแต่ปี สี่เก้า นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้วันนี้ ก็ถอยกลับมาประเด็นตอนต้นว่าแล้วโลกภายนอก เข้ามาแล้วเราจะ position ตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหน
อืม
ครับแปลว่ากองทัพไม่ใช่ปัจจัยที่จะชี้ขาดทางการเมืองด้วยการจบที่รัฐประหารอีกแล้ว
นะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะคุณชูวัฒน์ แต่ผมไม่กล้าฟันธงต้องเรียน ท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า ผมกำลังบอกว่าถ้าพูดอย่างนี้ผมกำลังบอกว่า สี่เก้า เนี่ยเป็นรัฐประหารครั้งสุดท้ายในการเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
ไม่กล้าฟันธงแล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแต่ผมคิดว่าในรอยต่อของการเมืองจากที่เราเห็น นะครับผมว่ารัฐประหารไม่ง่ายแล้วล่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่น่ากลัวผมเชื่อว่ารัฐประหารรอบนี้อาจจะมีรัฐบาลพลัดถิ่น
อืม
ครับ
นะคะ
สิ่งสิ่งที่น่ากลัวของอาจารย์สุรชาติทุกครั้งก็คือเวลาอาจารย์สุรชาติพูดว่าจะไม่มีเนี่ยจะมา <laughs> นะครับ อัน
ครับ
ค่ะ
นี้แหละครับผมกลัวตั้งแต่สมัยรสชแล้ว
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาสนทนากันต่อ
นะครับ
ค่ะ นี่เป็นช่วงแรกของ
ครับผม
Wake Up Thailand คุยกับรองศาสตราจารย์ ดรสุรชาติ บำรุงสุข จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์ก็ประเมินภาพให้เราเห็นนะคะ ว่าผลพวงจากปี ห้าสี่ มันจะล็อกไปถึงปี ห้าห้า โดยเฉพาะให้จับตาไปที่เรื่องของการ รณรงค์แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นี่แหละค่ะ จะผูกโยงกับการเมืองแล้วก็จะนำไปสู่สถานการณ์อะไร
ครับ
อันนี้เป็นคำถามรวมถึงวิเคราะห์เอกภาพดุลยภาพของกองทัพนะคะ หลังรัฐประหาร สี่เก้า เป็นต้นมา เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อค่ะ